นางอิสิทาสี อิสิทาสีเถรี อันปรากฏอยู่ในคัมภีร์เถรีคาถา นับเป็นเรื่องแปลกที่น่ากลัวมาก ในโทษของการประพฤติผิดในกาม ดังที่พระธรรมสังคาหกาจารย์ ได้แต่งเป็นคาถานำเรื่องสามคาถาก่อน นางอิสิทาสีได้ตอบปัญหาที่ถูกถามว่าบวชทำไม ด้วยคาถาถึง40คาถา อันจับใจผู้ใคร่ธรรมเป็นอย่างยิ่ง ซึ่งปรากฏอยู่ในพระไตรปิฎกเถรีคาถาจัตตารีสันนิบาตว่าภิกษุณีสองรูปเป็นผู้ทรงคุณธรรมเป็นกุลธิดาในศากยสกุลในนครอันมีชื่อว่าโกสุมคือเมืองปาตลีบุตรอันเป็นดินแดนที่รุ่งเรือง ในภิกษุณีสองรูปนั้น รูปหนึ่งชื่ออิสิทาสีรูปหนึ่งชื่อโพธีเป็นผู้สมบูรณ์ด้วยศีล ยินดีในการเพ่งฌานเป็นพหูสูตรเป็นผู้กำจัดกิเลสได้แล้ว ภิกษุณีทั้งสองรูปนั้นไปเที่ยวบิณฑบาตกลับมา แล้วทำภัตกิจเสร็จล้างบาตรแล้วนั่งพักสบายอยู่ในที่อันสงัดต่างสนทนาถามตอบต่อกันด้วยการสนทนากันอย่างน่าฟังดังต่อไปนี้ พระโพธิเถรีถามว่า พระแม่เจ้าอิสิทาสี พระแม่เจ้าเป็นที่น่าเลื่อมใส แม้วัยของท่านก็ยังไม่เสื่อม ก็พระแม่เจ้าเห็นโทษอะไรจึงยินดีในเนกขัมมะการออกบวช พระอิสิทาสีผู้ฉลาดในการแสดงธรรมในที่สงบ ซึ่งนั่งพักอย่างสบายอยู่บนพื้นทรายริมฝั่งแม่น้ำคงคา เมื่อถูกถามอย่างนี้ จึงได้กล่าวตอบอย่างนี้ว่า ข้าแต่พระแม่เจ้าโพธิ ขอพระแม่เจ้าจงฟังเรื่องที่ดิฉันเข้ามาบวชต่อไปนี้เป็นคำตอบ โยมบิดาของดิฉัน อยู่ในบุรีอันประเสริฐชื่อว่าอุเชนี เป็นเศรษฐีผู้สำรวมแล้วด้วยศีลดิฉันเป็นธิดาผู้เดียวของท่าน ซึ่งเป็นที่รักที่ชอบใจ และเป็นผู้อันท่านเอ็นดู ในเวลาที่ดิฉันเจริญวัยแล้วเศรษฐีผู้มีรัตนะเงินทองมากเป็นสกุลอันอุดมคนหนึ่งในเมืองสาเกต มาขอดิฉันเป็นสะใภ้ โยมบิดาได้ยกดิฉันให้เป็นสะใภ้ของเศรษฐีนั้น ดิฉันได้ไปสู่สำนักมารดาและบิดาของสามี ทำการนอบน้อมด้วยเสียงกล้าวไหว้เท้าท่านทั้งสองทุกเช้าเย็นท่านทั้งสองสอนดิฉันอย่างไร ดิฉันก็ทำอย่างนั้น พี่หญิงน้องหญิงพี่ชายน้องชาย หรือบ่าวไพร่ของสามีดิฉัน ไม่ว่าคนใด ดิฉันเห็นแล้วแม้ครั้งเดียวก็มีความยำเกรงต้องลุกให้นั่งเมื่อเขามาถึง ดิฉันต้อนรับด้วยข้าวน้ำ และของเคี้ยวซึ่งเป็นของที่เขาจัดการไว้ที่เรือน และสิ่งใดควรแก่ผู้ใด ก็ให้สิ่งนั้นแก่ผู้นั้น ดิฉันหุงข้าวต้มแกงเอง ล้างภาชนะเอง มารดาบำรุงบำเรอบุตรน้อยคนเดียวฉันใดดิฉันก็บำเรอสามีฉันนั้น ดิฉันมีความจงรักภักดีมีความประพฤติอันยอดเยี่ยมทำการงานอันหญิงพึงทำทุกอย่าง ไม่มีความถือเนื้อถือตัว ขยันไม่เกียจคร้านสมบูรณ์ด้วยศีลอย่างนี้สามีก็ยังโกรธสามีของดิฉันพูดกับมารดาและบิดาของเขาว่า ฉันจะลาไปจะไม่อยู่ร่วมกับนางอิสิทาสีฉันไม่ควรอยู่ร่วมในเรือนหลังเดียวกับนางอิสิทาสี มารดาบิดาของเขาจึงห้ามว่าลูกเอ๋ยเจ้าอย่าพูดอย่างนั้นเลย นางอิสิทาสีเป็นบัณฑิตฉลาดรอบคอบขยันไม่เกียจค้านจะไหนจึงไม่ชอบใจเจ้าล่ะลูกสามีพูดว่านางอิสิทาสีไม่ได้เบียดเบียนอะไรฉันเลยแต่ว่าฉันไม่อยากอยู่ร่วมกับนางอิสิทาสีเท่านั้นฉันไม่อยากเห็น ไม่ต้องการฉันจะลาบิดามารดาไปละ และบิดาของสามีของดิฉัน ฟังคำของเขาแล้วได้ถามดิฉันว่าเจ้าทำผิดอะไรสามีของเจ้าจะละทิ้งเจ้าเช่นนี้เจ้าจงบอกสิ่งที่เจ้าได้ทำตามจริงเถิดดิฉันตอบว่า ดิฉันไม่ได้ทำผิดอะไรทั้งไม่ได้ทำให้เขาเดือดร้อนอะไร และไม่ได้ดูหมิ่นอะไร ดิฉันจะอาจกล่าวคำชั่วหยาบอะไรอันเป็นสาเหตุให้สามีโกรธดิฉันได้เล่ามารดาและบิดาของสามีเสียใจ ได้ถูกทุกข์ครอบงำเหมือนกัน แต่หวังจะรักษาบุตรไว้ จึงได้นำดิฉันกลับไปส่งคืนให้โยมบิดาของดิฉันที่เรือนดิฉันเป็นหญิงม่ายมีรูปสวยเที่ยวไปภายหลังโยมบิดาของดิฉันได้ยกดิฉันให้แก่กุลบุตรผู้มีทรัพย์สมบัติน้อยกว่าสามีเก่าครึ่งหนึ่งโดยสินสอดครึ่งหนึ่งแห่งสินสอดที่สามีคนเก่าได้มั่นดิฉันดิฉันอยู่ที่เรือนของสามีที่สองนั้นเดือนหนึ่ง ต่อมาเขาได้ขับดิฉันผู้บำเรออยู่ดังนางทาสีประพฤติตัวดีมีศีลออกจากเรือนของเขาอีก โยมบิดาของดิฉันบอกกับบุรุษคนหนึ่งซึ่งเป็นผู้ฝึกจิตผู้ฝึกตนแล้วผู้เที่ยวขอทานอยู่ว่าเจ้าจงทิ้งผ้ากี่ริ้วและหม้อเสียจงมาเป็นลูกเขยของเราเถิด เขาอยู่กับดิฉันได้ครึ่งเดือนก็บอกโยมบิดาของดิฉันว่า หม้อและกระเบื้องขอทานแก่ข้าพเจ้าข้าพเจ้าจะไปเที่ยวขอทานอีก ต่อจากนั้นโยมบิดามารดากับพวกหมู่ญาติของดิฉันทั้งหมดพากันถามคนขอทานนั้นว่าสิ่งที่เจ้าทำไม่สำเร็จในที่นี้ขอเจ้าจงรีบบอกเร็วๆเขาจะทำสิ่งนั้นๆให้เจ้าโยมบิดาของดิฉันปล่อยให้เขาไปดิฉันผู้เดียวคิดว่าจะลาโยมมารดาโยมบิดาไปตายหรือไปบวชดีกว่าต่อจากนั้นพระแม่เจ้าชินทัตตาผู้ทรงไว้ซึ่งวินัยเป็นพหูสูตรมีศีลสมบูรณ์มาเที่ยวบิณฑบาตที่สกุลโยมบิดาของดิฉัน ดิฉันเห็นท่านจึงลุกไปจัดอาสนะของดิฉันถวายท่าน และเมื่อท่านนั่งเสร็จแล้วดิฉันกราบเท้าและถวายโภชนาหารแก่ท่านดิฉันเลี้ยงดูท่านด้วยข้าวน้ำของเคี้ยวและสิ่งที่จัดไว้ในเรือนให้อิ่มหนำแล้วจึงกราบเรียนว่าพระแม่เจ้าดิฉันปรารถนาจะบวช ลำดับนั้นโยมบิดาบอกกับดิฉันว่าลูกเอ๋ยเจ้าจงอยู่ประพฤติธรรมในเรือนนี้เถิดและเจ้าจงเลี้ยงดูสมณะและพราหมณ์ทั้งหลายด้วยข้าวน้ำเถิดครั้งนั้นดิฉันประนมอัญชลีร้องไห้พูดกับโยมบิดาว่าขอคุณพ่อจงอนุญาตลูกเถิดลูกจะทำกรรมชั่วที่ทำมาแล้วให้หมดไปครั้งนั้นโยมบิดาพูดกับดิฉันว่าขอเจ้าจงบรรลุโพธิญาณและธรรมอันประเสริฐและจงได้นิพพานที่พระพุทธเจ้าผู้ประเสริฐกว่าสัตว์ทรงทำให้แจ้งแล้วดิฉันว่าโยมบิดามารดาและพวกญาติทั้งปวงแล้วออกบวชได้7 วันก็ได้บรรลุวิชาสามดิฉันระลึกชาติหนหลังของตนได้7 ชาติวิบากแห่งกรรมอันชั่วช้าใดซึ่งเป็นผลให้เกิดความไม่พอใจแก่สามีดิฉันจะบอกวิบากแห่งกรรมนั้นแก่ท่านขอท่านจงมีใจเป็นหนึ่งแน่นอนฟังวิบากแห่งกรรมนั้นเถิด เมื่อก่อนดิฉันเป็นนายช่างทองมีทรัพย์มากอยู่ในนครเอรกะกัจฉะเป็นคนมัวเมาเพราะความมัวเมาด้วยความเป็นหนุ่มได้คบชู้ภรรยาของบุคคลอื่นดิฉันจุติจากชาตินั้นแล้วต้องหมกไหมอยู่ในนรกตลอดกาลนาน ครั้นพ้นจากนรกแล้วก็ไปเกิดในท้องแห่งนางวานรพอคลอดได้7 วัน วานรใหญ่ที่เป็นนายฝูงก็กัดอวัยวะสืบพันธุ์ของดิฉันเสียนี่เป็นผลแห่งกรรมของดิฉันที่ได้คบชู้ภรรยาของชายอื่นดิฉันตายจากกำเนิดวานรนั้นแล้วมาเกิดในท้องนางแพะตาบอดทั้งขากระฉิง ในป่าแคว้นสินทู อยู่มาได้12 ปีก็ถูกตอนต้องพาพวกเด็กที่ขี่หลังไป ต่อมาเป็นโรคถูกหมูหนอนฟอนไซ นี่เพราะโทษที่ดิฉันคบชู้ภรรยาของชายอื่น ดิฉันจุติจากกำเนิดแพะนั้นแล้วไปเกิดในท้องแม่โคของพ่อค้าโคคนหนึ่งเป็นลูกโคมีขนแดงเหมือนสีครั่งเมื่อล่วงได้12 เดือนก็ถูกตอนดิฉันถูกเขาใช้ไถนาและลากเกวียนต่อมาเป็นโคตาบอดทั้งถูกเบียดเบียนและเป็นโคขี้โรคนี้เพราะโทษที่ดิฉันคบชู้ภรรยาของชายอื่นดิฉันจุติจากกำเนิดโคนั้นแล้วได้เกิดในเรือนนางทาสีในถนนจะเป็นหญิงก็ไม่ใช่เป็นชายก็ไม่เชิงเป็นกระเทยเพราะโทษที่ดิฉันคบชู้ภรรยาของชายอื่น ดิฉันมีอายุได้30 ปีก็ถึงแก่กรรม และมาเกิดเป็นลูกหญิงในสกุลชาวเกวียน เป็นสกุลขัดสนมีทรัพย์น้อยถูกแต่เจ้าหนี้รุมทวงอยู่เป็นนิจต่อมาเมื่อหนี้พอกพูนมากขึ้นพ่อค้าเกวียนคนหนึ่งมาริบทรัพย์สมบัติแล้วฉุดเอาดิฉันออกจากเรือนแห่งสกุลไป ภายหลังที่ดิฉันอายุครบ16 ปีบุตรของพ่อค้าเกวียนนั้นมีชื่อว่าคิริธาตได้เห็นดิฉันเป็นสาวกำลังรุ่นมีจิตปฏิพัทธ์รักใคร่ได้เอาดิฉันไปเป็นภรรยาแต่นายคิริธาตนั้นมีภรรยาอยู่คนหนึ่งแล้ว ซึ่งเป็นคนมีศีลทรงคุณสมบัติทั้งมียศรักใคร่สามีเป็นอย่างดียิ่งดิฉันบังคับนายคิริธาตให้ขับไล่ภรรยาของตนนั้นออกไปเสียสามีนั้นจะโกรธภรรยาของตนได้โดยวิธีใดดิฉันได้กระทำโดยวิธีนั้นทุกอย่าง สามีทุกคนในที่นั้นๆทอดทิ้งดิฉันผู้บำรุงสามีเหมือนทาสรับใช้ไปอย่างไม่ใยดี อันใดนี้คือผลแห่งกรรมคือการคบชู้ภรรยาของชายอื่นและแห่งกรรมนั้นคือการบังคับให้สามีขับไล่หญิงร่วมสามีออกไปที่ดิฉันได้ทำไว้แล้วในครั้งนั้นที่สุดแห่งบาปกรรมนั้นดิฉันทำเสร็จแล้ว เรื่องนางอิสิทาสีเถรีนั้นย่อมชี้ให้เห็นว่าการประพฤติผิดในกามและแย่งสามีคนอื่นมีโทษร้ายเพียงไรผลของมันช่างทารุณโหดร้ายสิ้นดีเมื่ออ่านดูก็พิจารณาไปย่อมได้รู้ชัดว่าข้อความในพระไตรปิฎกที่ท่านเล่าให้ฟังตอนนี้ช่างไพเราะน่าศึกษาอย่างยิ่งทำให้น่าเห็นใจและสังเวชใจต่อผลกรรมที่พระเถรีรูปนี้ได้รับแต่ชีวิตของท่านก็จบลงด้วยคุณค่าอันสูงส่งคือสำเร็จเป็นพระอรหันต์เพราะกรรมดีที่เคยสั่งสมไว้ในอดีตและเพราะความเพียรพยายามในปัจจุบันของท่าน